อย่าปิด ปิด ยกข้าวเย็นพี่น้อง ข้าวในหม้อตัวนี้นะ เอาข้าวใส่เตากันเลย สบายดีพี่น้อง มิวกี้ย่านแต่บ่ได้ไปนานำมื้อนี้ เพิ่น <laughs> บ่จักข้าว มื้อนี้พ่อใหญ่เอาข้าวไปนำ พันแฮงอยากไปนำ เด้ แต่งเครื่องเรียบร้อย น้ำมันรถนี่ จักหนักยังหยา มีแพรขนหนู มิวกี้สองผืน แล้วก็เสื้อแขนยาวแขนสั้น โส่งขายาว แพมเพิร์ส แล้วก็นมผง ขวดนม หยังต่างๆ ของใช้มิวกี้แหละ เออ แม่ใหญ่ก็บ่ได้มานำมื้อนี้ ระวังตกรถมิวกี้ มิวกี้นั่งหลัง มันมีคนไปนำได้มื้อนี้พี่น้อง เพอยายบ่ได้เข้ามานำ เพราะว่าหยัง เออ
อันลงหัวยางหั่นนะ
เออ พ่อเพิ่นเข้ามาเฮ็ดครัวนำกับเจ้าเลยออกไปค่ำ แล้วก็เลยบ่ได้เข้ามานำสองสามมื้อ ข้าวสารเด้อพี่น้องนะ กอดแอวดีๆ เด้อ มิวกี้
กอดแอวพ่อใหญ่เอ้ย
กอดดีๆ เด้อลูกเด้อ จักหน่อยตกรถเด้อ กาแฟ กาแฟ ย่านแต่บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง กอดแฮงๆ จักเว้าหยัง บ่ค่ะ ถ้าบ่มีสอบข้าว แต่เก่ามิวกี้นั่งหน้า แต่นี่มีสอบข้าว กาแฟ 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 อย่าไปใกล้หมาใหญ่ หมาใหญ่สิขบ ทางผัดบืนห้วยบืนหยัง มีแต่ดินทรายเนี่ย เออ <laughs> โอ้ย ตอดปอด ตอดปอดไปแล้ว มิวกี้นี่ เออ ไป เออ กาแฟกังฟูเข้าไป อัดหัวกันเร็วๆ เอ้ย ไปคาบขี้งัวแห้ง อย่าไปใกล้หมาใหญ่ อย่าแล่นไปนะหมาใหญ่ เข้าไปเร็วๆ เดี๋ยวข่อยก็สิไปหาหดน้ำต้นไม้แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสิค่ำละ ตอนค่ำจักหน่อยผัดบ่แม่นหยังดอก เปิดน้ำอาบเนาะ แล้วก็มัน อันนี้ว่าสิเปิดน้ำใส่ยางหดหั้นนะ เพราะน้ำมันบ่หลาย เปิดคราวเดียวมันก็เบิด ค่ำๆ ผัดสะเพนเปิดน้ำอาบ แล้วก็มันก็น้ำบ่พอกันเด้ ก็สิไปหดละ ป้า ป้าเข้าป้า พอดีแล่นนำรถคนป้า ดีแล่นนำรถคนเสียนี่พอแฮงอยู่ดอกนี่ หือ เข้ามา เข้ามา โอ้ย โอ้ย ไปอุ้มเอากับพี่น้องเอ้ย ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย กี้ก็ไปนาแล้ว ให้รอค่ำกว่านี้นิดหนึ่ง อีกสักครึ่งชั่วโมงจั่งสิหดต้นไม้พี่น้อง เบิ่งแน่มันอยากออก ออกไปหากัดขี้งัวแห้ง โอ้ย แดดส่องทุกคนเอ้ย ถ้ามันค่ำกว่านี้มัน แต่ว่าบางหลังคาเฮือนข่อยก็สิบ่แดด แต่ว่ายามหนาวก็ค่ำว่าง ว่างเฮ็ดเวียงแต่เว็นแน่ หากก็บ่เว็นเลยพี่น้องเอ้ย 4 โมงแล้วเนาะ เพื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็ค่ำหั้นนะ มาล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยแล้วจั่งสิเคาะแอ่งเคาะอุอันนี้แหละ จั่งสิเอาน้ำใส่ขึ้นมา เพราะว่ามันมีขี้กะลุยต้องเคาะซะก่อน มิวกี้ไปนอนนาแล้ว แต่พอดีแม่บ่ยาก บ่ยากมิวกี้ พอได้แบบเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็สบายพี่น้อง ไปรอบนี้จักสินอนจักคืน ไปชุดก่อนนอนสองคืน บ่ทันได้เบื่อ บ่ทันได้อยากมาดอก แต่ว่ายายเพิ่นมิวกี้นอนเดิก แล้วก็คือกลางคืนก็ลุกมาเบิ่งการ์ตูน ยายเพิ่นเลยหิวนอนนะ เพิ่นแฮงนอนบ่หลับนะ เพิ่นแฮงนอนบ่หลับ นอนหลับมื้อละหน่อย ตี 1 ตี 2 เป็นต้นไป ก็พัดมิวกี้ตื่นกวน ก็เลยยิ่งบ่ได้นอนเลย เลยพามาก่อน รอบนี้ก็คือกัน จักสิหนึ่งคืนหรือสองคืนนี่แหละ แต่ว่ามิวกี้ก็อยากไปแฮง ก็เลยพาไป ก็เลยพาไปนำแหละ แต่ส่วนโตข่อยเองก็บ่ได้ไปโดนเลยนะพี่น้อง เป็นเดือนละ น้ำในหนองก็บกแฮงแล้ว กุ้งก็หลายๆ อยากไปอยู่ อยากไปส่อนกุ้ง อันพะแยงส่อนกุ้งมันขาดหมดเลย เดี๋ยวขัดหม้อถิ่มไว้จั่งสิเคาะอันนี้พี่น้อง เพราะน้ำมันบ่พอล้างถ้วย มันเบิด เคาะแล้วจั่งสิเสียบน้ำขึ้นมา โอ้ย แหมเด้อ เห็นว่า 4 โมงแล้ว แหมแหม โอ้ แหมคักแหมแน่ คำท่ามันแดดโพด มันก็ค่ำโพดนะ เพื่อเฮานึ่งข้าว ยามหนาวแบบนี้เพื่อนึ่งข้าว เพื่อเฮ็ดกินมันก็ค่ำพอแฮง อาบน้ำแต่เวียงแต่เว็นพี่น้อง หนาวแฮงแต่บ้านนอก ล้างถ้วยแล้ว น้ำใส่ขึ้นมาแล้วจั่งสิดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง แช่ข้าวไว้ให้หมาพร้อม นี่ถังเปล่า เอา ไปนั่ง ไปอยู่ลุ่มเสียบน้ำแล้วก็นั่งรอปิดพร้อมเด้อ ไปไว้ ไปตรงนี้เลย ให้น้องแพรไปเสียบน้ำก่อน พอเปิดอันนี้เลยบ่ได้ เพราะว่าเฮาน้ำบาดาลพี่น้อง เฮาต้องเสียบปลั๊กไฟฟ้ามันจั่งสิไหล ยามแล้งเดือน 4 เดือน 5 จะไม่ให้อึดน้ำครับ เปิดแบบคราวเดียวมันก็เบิดนะ อึดน้ำมาบ้านข่อยบ่มีน้ำประปา มีแต่น้ำสร้างบาดาลพี่น้อง เสียบมาแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ถ่ายอยู่ตาราง พอจะเต็มแล้วก็ปิดแล้วจั่งขึ้นมา คอผูกคอแอ่งน้องแพรไปเสียบ พอมันไหลไว คราวเดียวมันก็เต็มนี่นะ กับแล่นขึ้นแล่นลงก็คือที่น้ำล้นก็ ล้างขึ้น ล้างเฮือนลงก่อน มันใหญ่แล้วก็ รอน้องแพรเสียบน้ำมันก็ล้าง แล้วก็ใส่กระถางอันนี้บังไว้พร้อม แล้วก็สิมานึ่งข้าว นั่งรอก่อนเว้ย เออ เสียบรถ มาเฮ็ดน้ำหม้อนึ่งก่อน หม้อนึ่งอันนี้มันน้อย มันหอม ต้องใส่หลายๆ เนี่ย ไฟไหม้หม้อนึ่งหลายลบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำเหี่ยว แล้วปิดปิด แบบนี้แล้วพี่น้องก็แบบมันไวแต่น่ะบางทีเราต้องล้างถ้วยก่อนเราจะเปิดน้ำ บางทีถ้าเฮาถ้วยยังบ่ได้ล้าง เฮาเปิดน้ำก่อน เฮาเปิดน้ำมันเต็มมาดิ เฮาปิดไว้เลย เฮาล้างถ้วยมันก็สิเบิดอีก เฮาต้องล้างถ้วยก่อนอันดับแรก ล้างถ้วยเคาะอุแอ่งเรียบร้อยแล้วก็เปิดขึ้นมา ขนาดนี้ก็ขนาดแบบว่า ขนาดแค่ไหลน้ำเปล่า แล้วมันก็ยังบ่ทันน้ำเต็ม ก็ต้องมีวิธีการของมัน เพราะน้ำบาดาลเด้ บ่แม่นน้ำประปา คันอยู่ผู้เดียวนี่ แล่นลงไปเพื่อสิฮอดตารางก็น้ำล้น อ้าขึ้น เวลาเปิดก็เพื่อสิแล่นขึ้นมาอีก ก็ต้องล้างถ้วยล้างหยังให้เรียบร้อยก่อน แล้วคันน้ำบ่พอล้างก็จั่งมา น้ำบ่พอไหลก็จั่งมาไหลเอานำหลังนะ แหมค่ำแหมอยู่ อันบัดนี้เฮาก็ปิดตัวนี้ไว้ เพราะว่าเวลาเฮาเปิดใส่สายยางอยู่ลุ่มมันก็จั่งบ่ไหล ตัวนี้เฮาก็ปิดตัวนี้ไว้ แล้วก็เปิดตัวนั้นขึ้นไว้ ส่วนน้ำอันนี้ก็เอาไว้แช่ถ้วย อันดับต่อไป เดี๋ยวก็สิมานึ่งข้าว ดังไฟนึ่งข้าวกันต่อทุกคน ส่วนเวียกประจำแบบนี้นะพี่น้อง ประจำเฮือนแบบนี้นะ ก็สิซ่อยๆกัน ผู้ใดพอว่างกับผู้นั้นเฮ็ดนะ ผู้ใดว่างกับผู้นั้นเฮ็ด ผมยุ่งๆ เลย เพื่อข้าวสุก ยามมันลมน่ะมันนานสุกไง พอลมพัดมันกลายก้นหม้อ แม่นแล้ว โอ้ย มาขึ้นมานำ อัดไว้ประตูมันยังบ่ขึ้น บักกังฟูกับอีกาแฟมันมักขึ้นมาเทิงเฮือน บ่อัดประตูไว้ อัดประตูทางขึ้นไว้ โอ้ย ขี้เถ้าควันขโมงพี่น้อง ไปอาบที่แถวน้ำตอนนี้มันจะบ่หนาว ค่ำๆ มันยังเย็น เย็นแล้วก็ขี้คร้านขึ้นหม้อพร้อมแล้ว มันหิวข้าวแล้วบ่ มาก็ฮ้อง มันจะขึ้นมา แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้คือบ่ได้เฮ็ดกินเฮือนเอง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวก็สิบ่ได้นึ่งเฮือนเองเลยพี่น้อง คือเตาอันนี้กับเตาในนี่มันแตกแล้วก็เอาออกมาแต่เฮือนครัวข่อยเอามาใส่ แต่อีกอย่างหนึ่งพ่อมิวกี้ก็บ่อยู่แล้วก็เอาซ้ำมากินผู้เดียว มิวกี้ก็บ่ค่อยกินข้าวนะ กินหยังก็บ่แซ่บ คือกินนำกันแบบนี้ อีกอย่างก็ข้าวกับข้าวเล้าเดียวกันก็ สรุปก็มาเฮ็ดกินอยู่นี่คือเก่าพี่น้อง ทำอิดก็นึ่งอยู่พุ้น โอ้ มันเกะกะ เดี๋ยวนี้ก็สรุปว่ามาเฮ็ดกินอยู่นำกัน แม่นความเขาเจ้าเว้านี่นะ เฮ็ดกินหยังผู้เดียวในเฮือนตัวเองก็ พ่อมิวกี้ก็บ่อยู่ กินหยังก็บ่คักพี่น้องเอ้ย อย่างก็ช่วงเกี่ยวข้าวก็เที่ยวไปนา ก็เลยบ่ได้นึ่งเลยตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าว แต่เก่าก็นึ่งกินกับมิวกี้สองคนอยู่ในเฮือนเนาะ ลงไปนาเที่ยวเกี่ยวข้าวนี่แหละ บางทีก็ไปบ่อนพ่อมิวกี้เฮ็ดงานแน่ ก็เลยบ่ได้นึ่ง ต้นข้าวเดี๋ยวนี้แหละทุกคนเอ้ย มันลม มันลมขีดกับไผก็ยากยากเลย มิวกี้ไปนอนนาก็สิเงียบๆได้พี่น้องตอนแลงเวลาเขาบ่นอนอยู่ผู้เดียว มิวกี้อยู่ก็เดิกดื่นก็ไปนอนนะเมื่อคืนนี่ก็เกือบ 4 ทุ่มมิวกี้นอน กลางเว็นเมื่อวานนี่นอนดอก 10 นาทีเทื่อเดียวนะ แล้วก็กลางคืนก็เดิกก็บ่นอน บางมื้อก็บ่นอนเลยกลางเว็น มิวกี้นอนเดิก เบิ่งการ์ตูนเวลาเขาบ่นอนค่ะ อันนี้สิเป็นน้ำที่ข้อยใส่ไว้ว่าหั่น หลายโพดบ่จัก หลายโพด อันนั้นโพด อินออกก่อน หม้อนึ่งอันนี้มันคล้ายๆแบบมันบ่กว้างนะ เฮาเคยใส่น้ำหม้อนึ่งแบบโตก้นมันกว้างๆส่ำนี้ค่ะ พอดี แต่เวลามาใส่ตัวนี้แล้วมันบกก่อนกำหนด อย่างยามลมเข้ามันนานสุก มันก็ใช้เวลาเฮิงหั้นเด้ เอ้ย เสื้อนี่ก็หนักไหลแท้ จกข้าวเย็นพี่น้อง อันข้าวในหม้อตัวนี้นะ หม้อหุงข้าวตัวนี้แยกไว้ให้หมา ข้าวออกจากติ๊บนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าต้องแช่ไว้ซะก่อน ต้องแช่ไว้ให้มันจานๆ แล้วก็เวลาสิเกลือมันก็มีน้ำต้มน้ำหยังก็เอาเทใส่ให้มันเนาะ มีพวกหัวปูหัวปลาหยังนะ หมาในเฮือนนี่กินข้าวจานเด้อพี่น้อง ข้าวจานใส่น้ำต้มของกิน ถ้าบ่มีของกินเพิ่นบ่ได้กินได้ ต้องมีน้ำของกินให้เพิ่นกิน อันนี้คาบแลงเด้อพี่น้อง ข้าวสาร แล้วก็มีข้าวเย็นพร้อม พอมันมีข้าวเย็นอยู่ก็เลยส่ำนี้ เกิดคาบเช้านี่เต็มมานี่แล้วนี่ ว่าแล้วหมาก็หลายโตอยู่เฮือน หมาห้าโตพี่น้อง เชื่อบ่ว่าหมาห้าโตนี่กินข้าวหลายกว่าคนอีกนะ คนนี่บ่กินหลายปานใดก็อิ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าหมานี่ค่อนข้างจะหลายอยู่ หมาน้อยสองโตมาใหม่ก็กินหลายๆ แนวมันกินหลายอยู่แล้วเนาะ บัดหมาใหญ่อยู่เฮือนอันเก่าอีกก็สาม ส่วนหมาอยู่นาสองโตพี่น้อง โอ้ เป็นหมาเจ็ดโต หมาเจ็ดโตนี่ก็ข้าวต่อเดือนนี่ก็หลายเติบได้ เบิดข้าวหลายเติบได้พี่น้อง เฮาจะเกลือมันสองเวลาเนาะ สองคาบ คาบเช้าคาบแลง เกลือมันกินจนอิ่มพู้นแหละ เอาง่ายๆก็ได้ เว้าพื้น ถ้าเกิดว่ามื้อใดแบบผู้เจ้าบ่ได้กินของกินหยังกะ สาวแพนเพิ่นก็สิซื้อพวกปลาทูพวกหยังมาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็สิต้มให้มันทีละสองโต โอ้ย ข้าวเหี่ย เฮ็ดเอาออกมาก่อน ต้มมันทีละสองโต ใส่เกลือแป้งนัวให้มันพี่น้อง ต้มสุกแล้วก็สิแบบบี้มันเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็มีน้ำต้มพร้อม เทลงไปในข้าวที่เฮาแช่หั้นแหละ หรือว่าบางทีถ้าเฮากินแบบพวกมีของกินเนาะ น้ำต้มของกิน หรือว่ามีพวกแกงอีหยังที่มันบ่เผ็ดแฮงนะ เฮาก็ใส่ เอาให้มันกินนำ ถ้าเกิดเวลาบ่มีก็บ่มีหยังกิน ผู้เจ้าบ่มีแนวกินก็ มากะต้มปลาทูพี่น้อง ตัวนี้ยังน้อยหนึ่ง เพราะว่าจกไว้ให้หมานะ อันนั้นเฉพาะแต่ของหมาใหญ่เด้อพี่น้อง มีหัวปลาดุกพร้อม ของหมาน้อยเดี๋ยวสะแพนเพิ่นสิแส่เอาใหม่ กับข้าวหมาน้อยก็ต่างหาก ได้หมาน้อยมาอยู่ เอาง่ายๆ บางคาบนะ คนยังบ่ได้กิน แต่หมาต้องได้กินไข่เคย คือหมาน้อยนี่แฮงกินคักขนาดอาหารนี่ คนนี่บ่มีหยังกินก็ซ่าง แต่หมานี่กินข้าวกับไข่ กินข้าวกับอิหยังไปจังซั่น หมาน้อยหมาใหม่นะ หมาใหญ่ก็คือกันแหละ นี่ ก็ลอยนะ เอาหม้ออัดข้างใส่เตากันเลย ไฟกำลังเริ่มติดทุกคนเลย เตาหน่วยนี่มันก็ค่อนข้างจะตื้นนะพี่น้องเอ้ย มันตื้น มันใส่ถ่านได้บ่หลายปานใดแล้วก็ กว่าข้าวสิสุกนี่ต้องใช้เวลา หรือว่าต้องเพิ่มถ่านใหม่อีกประมาณนี้ เตาแต่ละหน่วยมันก็มีตื้นมีเลิกเนาะ ก็โอเคเด้อพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง